และนี่ก็คือเวลาที่แม่ของคุณโทรเข้ามาขณะที่อยู่กับเพื่อนมันก็ยังงนอย่างนี้แหละเถยเอ้ยแม่โทรมาไงแมแง่แรงอีกแรงอีกสวัสดีครับหน้ารอ้อนตอนนี้ผมกำลังใส่หมวกกับปลาแล้วก็จะไปงานปาร์ตี้ <c oughs> โอ้ยน่ารักจุงเบยโอ้ยสุดยอดนารักนารักโอ้หไปโด้วยขอ,อยิงหน่อยชิบห <c oughs> าาแล้วแม่สิบเอ็ม<ๆ>่กูตายแน่ๆและนี่ก็คือวิธีการตื่นแบบเซ็กซี่

และนี่ก็คือเวลาคุณไปซื้อของแล้วถูกสั่งให้เอาไปเก็บที่เดิมนี่สั่งแม่งไลเอาไปเก็บเอ๊ะเก็บเก็บเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วโอ้ยมึงหลบไปเหรียญโอ้โหหนึ่งบาทกูก็เก็บและนี่คือวิธีการเนียนเมื่อคุณหน้าแตกเฮ้ยไงมนไงเพื่อนไม่พบกันนานเลยเนียนเนียนเนียนเต้นเนียนเต้นมาชิบมาชิบและนี่ก็คือวิธีการเนียนเมื่อคุณล้มโอเคถ้าหากคุณล้มนะครับให้ทําตามผมเดี๋ยวนี้เลยฮ้ยจะอ่ยล้ม เฟตร่างกายฟิตร่างกายโอ้โหดูนั่นสิโอ้ยม um> ึงหลบไปไก่ใครก็ชอบใครเปิดเพลงบ้าะไรเด็บปิดเดี๋ยวนี้เลยเดบโอ้ยทำมั่งดีกว่า ให้เพื่อนขอกินไอติมหน่อยด้ก็ได้แต่แค่ช้อนเดียวนะขอเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อยอย่างพ่อเนี่ยนะแกก็แกจะเดี๋ยวกูไปละอากาศสดใสจุงเบยกลับเข้าบ้านโอ้ยเ้ตายสินี่เห็นไหมฉันยุ่งอยู่และนี่คือการหัวเราะโดยที่ไม่ต้องยิ้ม คริสตินตื่นได้แล้วนี่เช้าแล้วไปโรงเรียน <Eat. S 1> ตื่นไม,ไม่ตื่นใช่ไหมมึงไม่ตื่นใช่ไหม,ไมแล้วนี่คือวิธีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำใช้ได้ไหมไม่อย่าทำสบู่ตกในห้องน้ำจ <gun fire> ุ๊บอุ๊ยสบู่ตกเก็บแป,ป๊บเฮ้ยเพื่อนนี่สายแล้วเหี <Here S 1> ้ยแล้วไงไจู๋เอาเสื้อไปแหมจุ <gun fire> ๊บไ <gun fire> ป<ะ>และนี่คือวิธีการขี้เกียจ ไอ well, ้ซัดเฮ้ยสายขวาไม่มีคนเห็นกูเขียเขียปุ๊บจะเฮ้ยจะไมมีแต่เพลงลูกทุ่งบ้านนอกแบบนี้เนี่ยเฮ้ยคุยกับคนที่ชอบไงสวยพระจะไงเพื่อนคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอหน้าตั้งนานกูเป็นใครไม่รู้เนี่ยไป็นยังไงบ้างนะนะการที่มึงจะเป็นมาเฟียจะต้องตัวเข้มเข้าไว้เข้าใจไหมเอ๊ะเสียงอะไรวะ และนี่คือวิธีการเต้นว๊อบและทำความสะอาดไปในตัวและนี่คือวิธีการเต้นว๊อบและซักผ้าไปในตัวและนี่คือการวิธีการเต้นว๊อบและตบยุงไปในตัว ให้เพื่อนเราช็อกโกแลตไหน,ไหนเอาโอเคฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิมอะไม่รู้ทำไมอะเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย,ยและนี่คือเวลาที่เขาไม่อยากให้คุณจูบนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยสัตว์เอ้ย,อย <c oughs> มึงจะร้องหาพ่อมึงได้ไงฮะกูจะนอนและนี่คือเวลาที่คุณจะฝึกแร็ป เมื่อแม่คุณเดินเข้ามาขณะที่สังให้คุณนอนแล้วอ๋อตอนนี้เหรอแอบแม่คุยจริงแม่ห้นอนแล้วแต่วิธีการขอเบอร์สาวนี่คุณครับขอเบอร์หน่อยสิครับโธนะครับให้เบอร์ผมหน่อยขอหน่อยไม่มีอะไรหรอกฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะเพื่อน ว่าไงแบ๊ชว่าไงคุกไม่ได้ไเจอจก,กันนานแลจจ้วมันจะไม่เปลี่ยนแปลง่ะเย่ yeah.